เล่งใส่ตัวนี้ละนี่ เก้าศูนย์สี่เก้าศูนย์ห้าดันออกศูนย์เก้าล่างนี่ ประจำวันนะ
อืม
มันมีอยู่ในนี่
ค่ะ
เก้าศูนย์ห้าเก้าศูนย์สี่
อืม
ดันออกศูนย์เก้าล่างอืมโอ้ย
<laughs> ออกศูนย์เก้าล่าง
บ้านนี้
อ่าค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง เอฟ ซี อ่านะคะ แนวทางต่องวดปูห้าเจ็ดแปดด้วยค่ะเด้อ ให้มาแล้วสำหรับคลิปนี้เนาะค่ะเนาะผู้ใดมีโชคมีหมานนะปูเนบอสำหรับอ่าวิ่งเก้าด้วยพี่น้องนะคะ แล้วก็ศูนย์ คันน้ำมนต์กะเข้าตรงๆ เอาเดี๋ยวคลิปนี้ไปติดตามน้ำกันสำหรับแนวทางวันที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะฝากคนละไลค์คนละแชร์ เป็นกำลังแรงใจให้กับทางช่องค่ะนะไปติดตามน้ำกันค่ะ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด การลงทุนมีความเสี่ยงร้อยเปอร์เซ็นต์โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
กับล่างวันกับสิบเก้านี่มันก็ไปน้ำกันบ่ได้หนึ่งเก้าไปแต่เก้าไปล่าง กับล่างวันศุกร์วันยี่สิบเอ็ดมันนี่ออกวันศุกร์
อืม
ศูนย์สองหกเนี่ยว่าหันมันบ่ไปมันหวยสัญจรห้าหกแปดบ่ไปเลย
โอ้
ศูนย์สองหกบาทนี่กับล่างวันบัดเลขมันส้นสองได้บาทนี่
ชนสอง
บาทนี่วันศุกร์บาทนี่ เลข
ออกวันศุกร์โอ้ครับปู
เลขนั่น มันยังมีศูนย์อีกอยู่เด้
ศูนย์ยังสิมาอีก
ยังมีศูนย์แล้วก็เล้ขนะมันเด่นมันส้นแปด
โอ ย อ่ะ
ประกบออกมาแล้วบานมันที่มีอยู่ ประกบมาแล้วเนี่ยเขาต้องเบิ่งตามล็อก
ไม่ได้สูตรได้ล็อกก็มี อืมล็อกมันมีอีหลีนะปู โอ้ จับบ่ถือปูว่า
หืม
เลขดับก็อยู่
นี่เจ็ดสองเห็นบ่นี่
ประกบออกมาแล้วเนี่ยเบิ่งตามล็อก
เลขดับ
ประกบคู่แล้วเบิ่งใส่ล็อกว่าเลขมันมีอีหยังแน่คันบ่มีคือตัดออก
อืม
ครับผม เอาพี่น้อง
สองแปด
มาแล้วมาแล้วแนวทางปู
แปดสอง สองศูนย์ศูนย์สอง แปดศูนย์ศูนย์แปด
อ่ะ
สามศูนย์ศูนย์สาม แปดสามสามแปดมีอย่างบันเบิ่งได้หรอกวันศุกร์ศูนย์สองนั่นมันมี
จ้า
ศูนย์สองมีสองศูนย์มันก็มี
อืม
สองแปดบ่มีแปดสองมี
อืม
ศูนย์แปดมี แปดศูนย์ บ่มี มันเข้าในล็อกแล้วเข้าตรงๆเลยล่ะศูนย์สามเนี่ยมานี่
มีบ่ล่ะปูศูนย์สามนี่
ศูนย์สามบ่มีสามศูนย์มี
ศูนย์สามไม่มี
แปดสาม บ่มีสามแปด กับบ่มี
ครับ
อืม
เหลือเลขแค่นี้
มันออกวันวันศุกร์ป่ะครับปูออกวันศุกร์
คันน้ำมันก็เข้า
โอ้ก็ขันน้ำมนต์
ครับผม
มิอยู่ใกล้ๆกันนุ่งน้ำปู
เข้า ว่าเรียกบอกว่าเลขคันว่ารถคันนี้ก็รถปูดำ
เออ
ก็ว่าอยู่
<laughs> อ่า โอ้
ออกอีหลีล่ะรถเพิ่
อ่า
เออ
น
ทะเบียนรถปู่ดำมาหาเฮงว่าเก้า
อ่า
มันหาซื้อบ่
ศูนย์หก
อ่า
ได้บ้านี่
เออ
โอ้ซื้ออะไรที่ปัว
เลขดัง
มันซื้อบ่ได้
เอานี่เป็นตารางวัดศุกร์ได้อพี่น้องเด้อ
อืม
เนาะ
วันศุกร์ว่ะ
ครับ
ออกวันศุกร์
เก้าเนี่ยเขาย่านคือหยังอะเลขเก้า
อืมแม่นอยู่ค่ะ เขาอีมีอีหลีเจ็ดสองเนาะตัวถ้ามามาตรงเนาะ
ครับผม โอ้ เอาพี่น้อง มาตามเนื้อห้างงวดประจำวันที่ สิบหกครับผม เนาะ
คันน้ำมันต์ศูนย์เก้าเมื่อเจออยู่พี่พี่น้องโอ้
โอ้ยตรงๆเลย
ย อยู่ใกล้ๆกันเนาะปู
อ่า
คันน้ำมันต์อยู่ใกล้ๆกัน
น้อยมันก็เฮี้ยงกันล่องซองอยู่เนาะก็ว่าเก้ากับศูนย์บนได้แล้วที่ไปน้ำกันล่างตอดอดตอดเลย
เลี้ยงกันลองซ้อมอยู่พี่น้องเอ้ย
อืม
ก็บอกในคลิปก็ว่าจับเก้ามันบ่ล่าง
ครับผม
ก็ว่าเก้ามาล่าง แปดมันมายากเก้าบวกเก้าเป็นสิบแปดก็ว่าอยู่มือนั่นมันเหลือเก้าตัวเดียวล่าง
อ่า
ถ้าจะวิ่งเก้านั่นมันวิ่งได้
เต็มเต็มแล้วปูเก้า คันน้ำมันต์พี่น้อง คักเนี่ย <laughs> อยู่ใกล้ๆกันเนาะมาเองเนาะ
อื
อืม
ม เอาครับผมเนาะ
ค่ะ
เอามาตามเลยเนาะเอางวดนี้
หกตัวเดียวหลักร้อยเด้อ
หก เอาหกวัดบาทบันนี้ปู เอาเปลี่ยนจากเก้าเป็นหก
เอาหัวว่าใส่รักไว้
หกตัวเดียวหลักร้อย บานิดมาเบิ่งเลข
แล้วปู
มันขามเสียนบ่มันออกขามเสียนได้บ่วังหัน ศูนย์หนึ่ง สอง สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าเลขออกว่างหัน สองเจ็ด
เจ็ดสอง
สองบ่ขามเสียนได้บ่ได้มาจังที่แล้วก็บ่ขามมาจังที่
อืม
สอง เจ็ด สองบ่ขามเสียนมานี่หกได้มานี่หก
อืม
แปดศูนย์
หก
บ่ได้ต้องหกศูนย์แปดโอเค
อืม
อืม
หก สามศูนย์ ได้
อืมวิธีคำนวณของปู
หกศูนย์สองหกศูนย์สองได้
โอ้
หกสองศูนย์ขามเทียนปั๊บ
อืม
บ่บ่ได้หกแปดสองหกแปดสองอยู่น้ำกันโอเค
อืม
ตัดเลนสองตัวน้ำ
อ่าพี่น้องได้มาแล้วต่องวดเด้อพี่น้องเด้อ
สองตัวให้ตัดเลนมันมีอยู่ในล็อก
เอาจะมานี่เราอีกปูก็จะไปตัด
เอฟซีก็ขอมากกระท่ายไปให้อยู่ให้เลนตัดเลนสองตัว
โอ้ เหลือสองตัว
อืมตัดเลนสองตัว แต่ว่าหกสองศูนย์นี่ หกสองศูนย์นี่บ่ต้องเล่นเพราะว่าเลขขามเสียนหกสองศูนย์ขามเสียน
ครับ
เก้าศูนย์สามบ่ขามเสียน ศูนย์หนึ่งเก้าบ่ขามเสียนเลขออกบ่ขามเสียนตัวนี้ก็คือหกสองศูนย์ บ่ได้
อืม
ให้เอาตัวนี้ เลขนั้นมันยั่งอยู่ เก้าศูนย์สามเลขยั่งอยู่ตัวหนึ่งใส่ทั้งนี้ไปน้ำกันล่างอ่อนหลอดศูนย์เก้า
ครับ <laughs>
สองเจ็ดสองยั่งอยู่ตัวหนึ่ง
ครับ
เจ็ดบ่ปู
เลขที่ยั่งอยู่ตัวหนึ่งนะ ล่างนั่นได้ตัวเดียวเจ็ดหลักสิบให้มาแล้ว
เจ็ดหลักสิบล่าง
อืม
เจ็ดหลักสิบ
เจ็ดตัวเดียวหลักสิบ
อืม
ล่อใส่หลักหน่วยขันบ่เอาสั้นหลักหน่วยก็คือเจ็ดลูดหลักสิบไปเลย
อ่า
อ่า
เจ็ดศูนย์หกเจ็ดเก้าได้หรอปู เจ็ดหลักสิบล่างพี่น้อง
ต่องวดได้พี่น้องเนี่ย
ล่าง
กาปู
เจ็ด
ล่างเจ็ด
เจ็ดหลักสิบ
ครับผม
เจ็ดตัวเดียวหลักสิบล่าง
อืม
เก้าบวกศูนย์เป็นเก้า นับเก้าล่างงวดนี่ มาแล้วสองงวดแล้ว บ่มีว่าหันกระดับแปดล่างเก้าบวกเก้าเป็นที่แปดผู้ใดก็ว่ามีแต่แปดแต่แปดปูบ่มันบ่มีแปดมันคือว่า
อืม
ครับผม
เก้าว่า
อืม
ยังเก้าตัวเดียวเก้าเก้าเก้าแต่มันยังคือเก้า
อืม
ตัวนี้บ่ให้เล่นนี่ เล่นซุ่มนี่
อืม
สองตัวให้ตัดเล่นเอา เลขบ้านนี่
อืม
มันส้นหยังบ้านนี่
ชนกัน
เลขมันส้นแปดเด้ ว่าหันหวยสัญจรพลาดไปเลยล่ะ
ค่ะปู
ครับผม
แปดบวกสิบบนแปดบวกเจ็ด เป็นสิบห้า ห้าหกเจ็ดแปดเลขมันส้นแปด
อืม
กับส้นหก หกนั่นถ้าจะวิ่งนะวิ่งนี่เลยวิ่งหกไปเลย หกหลักร้อย
วิ่งหก
หกนี่วิ่ง วิ่งหกบนไปเลย ล่างนั่นวิ่งเจ็ด เจ็ดตัวเดียว
ครับ
หลักสิบล่างเจ็ดตัวเดียว
อืม
หลักหน่วยมัน ตัวหันบ่เข้า หลักหน่วยล่าง มันจะ เจ็ดสอง สองเจ็ดสอง ได้สี่ สี่ต้องไปบวกกับ ห้าเป็นเก้าเก้าต้องไปบวกกับแปดเป็นเจ็ดนั่น มันยังส่วนเจ็ดเห็นไหม งวดก้อนนั่นได้เก้ากับสี่
อืม ครับ
เออได้เก้ากับสี่ผู้ใหญ่ใจดีมากเก้าบาทนี่ใส่จะได้มาออกเก้าเก้าอันนี้ก็คือกันมาเจ็ดบาทนี่
อืม ฮ่าฮ่า
<laughs> ระวังดีๆนะเบิ้ลนะ
อ่าโอ้ถ้า
หันมันเบิ้ลกับเบิ้ลตัวนี้ละ
ครับผม
หลักหน่วยมันจะมีอยู่สี่เก้าเจ็ด
อืม
สิบล่างเจ็ดตัวเดียว
เอาถ้าเบิ้ล
ถ้ามันจะเบิ้ลมันก็เบิ้ลเจ็ดเจ็ด
ครับผม
เลขนั่นที่บอกให้ว่าเลขปีนี้มันเดินหยังเดินเจ็ดกับเก้า
อืม
จนฮอดสิ้นปี
ครับผม
มันบอกมาแบบนั้นว่าเลขปีนี้เจ็ดกับเก้าจะเดินจนถึงสิ้นปี
เดิน เจ็ดกับเก้า
อืม
ขาดว่าไรเนาะปู
มาแค่งวดสองงวดนั่นแหละ
อ่ะ
ครับผม แล้วใครที่รอแนวทางปู่ห้าเจ็ดแปดครับผมเนาะ
อืม
ต่องวด ได้มาแล้ว เนาะ ชุดเต็ม
อืมชุดเต็ม
อ่าได้ทั้งบนทั้งล่างแหละพี่น้องเนาะเอาไปวิเคราะห์เอาไปพิจารณาเบิ่งสะก่อน
อืม
บ่เปลี่ยนเลข
อ่า
จนฮอดมือออกถ้าล้อมแบบว่า ผู้ใหญ่ใจดีจะบอกว่าลักหน่วยมันแม่นตัวไหน
อืม
วางหันเพิ่นบอกว่าหวยสัญจรอย่าไปเล่นนักเล่นนะอย่าไปเอาจริงเอาจัง
อ่าคนกับชับไว้แล้ว
หวยสัญจรน่ะมันเล่นมันยากเพิ่นว่ามันก็แม่นความเพิ่น
ค่ะ
ครับผม
มันลอกใส่หยังลอกใส่ตึก อาคารเลขที่สี่ศูนย์เก้า
โอ
อ
นั่นล่ะลือกใส่
ม โอ้ตึกมองไปหมุน
้
ล็อก
สลากอ่ะ
มันล็อกใส่อาคารออกเลย
โอ
อ้ืม
ใช่ล่ะ
โอ้ตึกที่เพิ่นไปหมุนนั่นเตปัว เอาตามนั้นละพี่น้องเนาะ
อืม
ห้องประชุม
โอ
โอ้สี่ศูนย์เก้า
้
เขาล็อกอยู่แล้วหวยสัญจรมันมาล็อกใส่อันใดมันก็ล็อกใส่อันหนึ่งอยู่แล้วล่ะ
เออ ล็อกใส่มองกันเพิ่นหมุนออกสลากเต้โอ้พี่น้องอีหลีล่ะ
ออกอีหลี
อืม ปาดโทษไป
มันก็เล่นบ่ได้
อ
ค่ะไม่ได้ตัวนี้
ื
ผู้
เออ
ม
ให้ไปเก้าศูนย์สี่เก้าศูนย์ห้ามันบ่ล่ะ
รู้สึกเก้าเมียค่ะ
ครับผม
หกประตูไม่รับไม่ขายไม่ทันไม่จ่ายเลยเห็นบ่เถอะ โอ
บ่รับเลย้ติปัว
นั่นล่ะมันเล่นบ่ได้
อ่า <laughs> โอ้
เนี่ยมันเป็นอาคารอาคารตึก
อ่า เอาพี่น้องเนาะสำหรับวันนี้ว่ากันใหม่
เนาะ
เอาผู้ใดที่ยังไม่ได้เห็นแนวทางปูห้าเจ็ดแปดเด้อพี่น้อง เอฟ ซี เด้อทั้งผู้ใหญ่ใจดีนะคะ ให้เป็นแนวทางในการเสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น เด้อพี่น้องเด้อนะแต่ว่าล่าสุดค่ะพี่น้อง เอฟ ซี นะล่าสุดปูฝากมา อ่าว่าเปลี่ยน เปลี่ยนล่างเนาะพี่น้องเนาะ กะเป็นแนวทางเท่านั้นค่ะพี่น้อง เอฟ ซี กะมันก็เป็นชุดเดียวกันเลยค่ะแต่ว่าเพียงแต่ว่า มันว่าล่างเป็นจากเจ็ดเป็นสาม นี่แต่จับคู่กันยังคือเก่านี่แหละพี่น้อง อ่ะแคปภาพไว้นะคะเด้อ นะคะสำหรับแนวทาง ปูห้าเจ็ดแปดนี่คือล่าสุดปูฝากมานะคะเนาะ สายตรงสายจวดมากพี่น้อง เอฟ ซี อ่ะให้เฮงปังๆนะคะ แคปภาพไว้ แนวทางวันที่สิบหก มิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกเอาสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ